สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีภารกิจอันสำคัญนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะไปไล่กำจัดผีพรมกันค่ะ วันนี้จะมาไล่กำจัดผีพรมกันก็โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะว่า เราจะสามารถกำจัดได้ไหมคือแบบว่า คือแค่เห็นตัวเนี่ยก็ยากแล้วนะคะ แล้วจะไปกำจัดเขาได้ยังไงก่อน โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์กันนะคะ อุโมงค์ข้างหน้าน่าจะเห็นบ่อยนะ เอาล่ะมา เดี๋ยวเราจะมาตั้งด่านตรวจนะคะ <laughs> ตั้งด่านจับเขากันนะคะ ก็โอเคโอ้โหมืดไปหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยว เปิดไฟไม่ได้ลืมไปโอเคไม่เป็นไร นี่เขาจะมาบริเวณนี้นะทุกคน คนว่าเราจะสามารถทำได้นี่ต้องแบบว่าเราต้องขับรถตรงกลางนะ เพราะว่าจะได้ชนเขาไปเลยนะคะ เออ มาชนเอา ไม่เห็นมีเลย หรือว่าต้องไปอุโมงค์นู้น เราต้องไปอุโมงค์ไหนอะ ต้องไปอุโมงค์นู้นใช่ไหมอุโมงค์อีกแถบหนึ่งอะ โอ้โหจนกว่าจะเจอเนาะ เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นนะทุกคน อุโมงค์ไหนอะที่ต้องเจอน่าจะเป็นอุโมงค์แถบนี้นะคะ ก็คือเราจะมาขับชนแล้วกันมาดูว่าจะชนได้ไหมนะ อยากชนมากเลยเนี่ย คือแบบ ยังอยู่หรือเปล่าปัจจุบัน ไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะคะ มาเราจะขับบริเวณนี้นะคะ จะได้ชนเขาได้นะคะเฮ้ยเจอไหม อยู่ไหนอะ อยู่ไหน คือแบบมันไม่เจออะ ไม่เจออะทุกคน เจอไหมหรือไม่เจอ ตอนนี้เราพยายามขับให้มันกึ่งกลางเลนที่สุดนะคะ เพราะว่าจะชนเขาได้นะคะ นี่ข้างหน้านี้แหละ อุ้ยเฮ้ย ต้องบังคับรถที่ดีนะ ทุกคนไม่เห็นเจอเลย ทุกคนไม่เจอจริงๆนะเนี่ย อุ้ยนี่ไง อุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ทุกคนอยู่ข้างหน้า โอ้ยเจ้าขวัญจะเจอ คือแบบเมื่อกี้ตกใจจริงอยู่พุ่งมาโคตรไวเลย เดี๋ยวเราขับตามหลังเขาขนาดเนี้ย เราดักรอตรงนี้ดีกว่า ทุกคนเรามีอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อนเอา นี่อันนี้โอ้ย นี่อันนี้ จะฆ่าเขาได้ไหมอะ ทุกคน ฟัน เราจะตั้งด่านตรงนี้นะคะ เออ นี่ตั้งกำแพงเลย ตั้งกำแพงดูซิว่าจะรอดจากเราไปได้ไหม เอาเป็นกำแพงใสเลยนะ จะได้มองเห็น นี่ทุกคน นี่รอเลย รอเลย คน วิเหมือนจะมาข้างหน้าใช่ไหม ไม่เห็นเจอเลย ทุกคนว่าเราอุ้ย ทุกคนว่าเรา อุ้ยอุ้ยไปนู่นแล้วเอ้า อะไรของนางอ่ะทุกคนคือแบบมันมาจากข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวมันไม่ใช่ไหม มันไม่ใช่ไหมเมื่อกี้มันทะลุไปได้นะทุกคนกำแพงเมื่อกี้ เมื่อกี้กำแพงเมื่อกี้มันทะลุไปได้อะเซ็งเลยอะ เราขับชนอีกรอบนึงดีกว่า มีใครเคยกำจัดมันได้ไหมทุกคน ใครเคยกำจัดเขาได้ไหมทุกคนคือถ้ากำจัดได้นี่เก่งมากเลยนะเพราะว่าเขาไวมากนะคะ นี่กำลังขับรถไปนะคะ ขับรถชนซะเลยนะคะโอ้ มาทำสานฝันให้เป็นจริงกันเถอะ เราต้องทำเขาได้อันนี้แหละชนของจริง เฮ้ยโอ้โหจบแล้ว คือเขาแบบไม่อยู่เป็นหลักแหล่งอะทุกคนเดี๋ยวเขาก็ไปอีกเลนหนึ่งอะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรหงุดหงิดเลยทุกคน เราจะทำยังไงดีกับผีพรมในอุโมงค์ทุกคนใครรู้บ้างว่าวิธีกำจัดเขามีแบบไหน อยากกำจัดได้อ่ะ โอเค มาฝั่งไหนนะ น่าจะมาฝั่งนี้นะ หรือมาฝั่งนี้ หรือว่าจะมาฝั่งนี้ทุกคน รอดู อุ้ย ฝั่งไหนอะ กดรัวๆเลยจะมาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเราจะรอยิงนะคะทุกคนเผื่อจะได้เอ้ยไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> อะไรอะ ไปนู่นแล้วโอ้โห ตามไป เราจะตามไปนะคะทุกคน มันก็สวนทางกับเขาอยู่ดีอะถ้าตามไปอะไม่เป็นไรทุกคนเราจะทำตามความฝันของเราให้ได้ นี่โอ้ เอ้ยจะได้ชนไหมอะวันนี้ โอ้โหรถบุบหมดแล้วอะ นี่เลนนี้แหละ เลนนี้แหละที่เขามา ตอนแรกอะเราเกือบชนได้นะ เกือบชนได้จริงๆทุกคน เขาทะลุไปไหนกันแน่ นี่ทุกคนเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น เขาอยู่นู่นว่ะ นู่นนู่นนู่นเขาไปนู่นแล้ว ไม่แกเห็นแบบแวบ คือแบบรถก็บังคับยากยาก รถบังคับยากจริง เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวทุกคน ทุกคนเมื่อกี้นิดเดียวเองอะ จะชนได้อยู่แหละ คือแบบ คือเขาไม่รู้ว่าเขาไปเลนไหนกันแน่นะเราจะชิดเลนนี้นะอุ้ยนั่นไงข้างหน้า ข้างหน้าต้องมา ข้างหน้าต้องมาแล้วแหละ ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ทุกคนตอนนี้เรากำลังขับรถไล่เขาอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้แหละแต่ว่าขับไปก่อนนะคะนี่ข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยไปไวจังวะ ไปไวจังนี่ชนชน ชน ชนเอา ชน ขับเลยไปก่อน เลยไปก่อน ขับเลยไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้รู้ว่าเขาจะออกอุโมงค์สรุปเขากลับเลน ทุกคนทำยังไงดีให้เราจับเขาได้เราจะมาสานฝันกันนะคะอุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่ไงจับได้แน่นอนครั้งนี้แหละ คือรถมันไม่สามารถชนได้ไง ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถตามเขาอุ้ยนี่ไงมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น <laughs> ทุกคนขับรถชน ขับรถชนขึ้นขึ้นขึ้นเป็นไงล่ะฉันขับตีคู่มาเลยนี่โอ้ยเอ้ยเร็วเหลือเกิน เร็วเหลือเกินเร็วเหลือเกินนี่นี่เร็วเร็วดีใช่ไหม เป็นไงขับตีคู่มาเลยเมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ่ะเมื่อกี้ขึ้นดูไม่ชัดอ่ะ นี่ทุกคนเร็วค่ะด้วย นี่นะคะก็ประมาณนี้เลยเป็นไง อยากขับรถดูอ่ะ โอ้ย โอ้ไปก่อนละ เฮ้ยใจเย็น ทุกคนคือเขาขับนำเราไปแล้วอ่ะเขานำไปแล้วเขานำไปแล้วทุกคนโอ้ อ๋อมันกลับมันแบบว่าพลิกล็อกแค่ตรงนี้นะคะแล้วเขาก็ไปเลย ก็ประมาณนี้ทุกคนจับไม่ได้สักทีนะเครียดมากเลยถ้าใครทำได้ก็แบบว่า ก็ลองเม้นมาดูนะคะ คือแบบ จะชนก็ชนไม่ได้นะคะเขาไม่ตุยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะกับการจับผีพรมในอุโมงค์นะคะทุกคนภารกิจไม่สำเร็จจริงๆนะเพราะไม่สามารถจับได้